สวัสดีค่ะ เรียนดนตรีกับคุณ KruNooDee วันนี้ในรายวิชา ดนตรี-นาฏศิลป์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เราจะมาเรียนกันในเรื่องหลักการประพันธ์เพลงนะคะ ในส่วนของการประพันธ์เพลงในอัตราจังหวะ สอง สี่ และ สี่ สี่ รวมถึงการเลือกใช้องค์ประกอบในการสร้างสรรค์บทเพลงค่ะ จะมีเนื้อหาอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ ในการประพันธ์เพลงในอัตราจังหวะ สอง สี่ และ สี่ สี่ นะคะ ตามที่เราได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ ในการสร้างสรรค์บทเพลงเราจะต้องมีแนวคิดหรือว่าแรงบันดาลใจจากการที่เราต้องการจะแต่งเพลงก่อนว่าเราต้องการจะบอกเล่าหรือว่าถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร ต้องการจะสื่อความหมายหรือว่ามุมมองอย่างไรผ่านบทเพลง และต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับรู้ถึงอารมณ์และความรู้สึกอย่างไรเมื่อได้ฟังเพลงนะคะ ในการประพันธ์เพลงนั้นผู้แต่งก็เลยจะต้องเลือกใช้องค์ประกอบของดนตรีก็คือจังหวะทำนองเสียงประสานนะคะ ต่างๆให้เหมาะสมกับอารมณ์ของบทเพลงรวมถึงความรู้สึกที่ต้องการจะถ่ายทอด โดยผู้ประพันธ์เพลงเนี่ยจะต้องคำนึงถึงสิ่งดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งเลยก็คือแนวคิดหลักของเพลง ผู้ประพันธ์จะต้องรู้ก่อนว่าเพลงที่ตัวกำลังจะเขียนเนี่ยจะเขียนขึ้นมาเพื่ออะไรนะคะอย่างเช่นเพลงนี้อยากจะเขียนขึ้นมาเพื่อประกอบละครนะ เป็นเพลงประกอบละครประกอบภาพยนตร์ ก็จะเป็นรูปแบบแบบไหนบอกเล่าเรื่องราวถ่ายทอดอารมณ์ได้ หรือว่าเป็นเพลงที่แต่งขึ้นมาเพื่อประกอบโฆษณา ก็ต้องให้ความรู้สึกเชิญชวนใช่ไหม นั่นหมายความว่าเราต้องรู้วัตถุประสงค์ของการเขียนเพลงก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นผู้ประพันธ์ก็จะต้องหาแรงบันดาลใจหรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการแต่งเพลงนั้นๆนะคะ หรือมุมมองของเรื่องราวต่างๆนะ เพื่อช่วยให้ผู้ประพันธ์เนี่ยได้มีทิศทางนะคะ ในการที่จะเขียนเพลงได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้เพลงที่เขียนออกมามีความชัดเจน ถ่ายทอดอารมณ์ ถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีขึ้นนะคะ อย่างภาพนะคะ เช่น อ่า Transformer อย่างนี้ใช่ไหม เราก็รู้แล้วว่ามันเกี่ยวกับหุ่นยนต์ เกี่ยวกับการต่อสู้นะคะ เพลงมันก็จะเป็นอารมณ์หรือว่าการใช้เสียงประสานทำนองต่างๆ ก็จะต้องแสดงถึงความดุดันเร้าใจนะ น่าตื่นเต้นใช่ไหมคะ ถ้าเป็นละครพีเรียด ละครไทย ซาวดนตรีก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งถูกไหมคะ อ่า แล้วก็ต้องมีหลักในการที่จะเขียนก่อนว่าเราจะเขียนเพลงอะไร เขียนเพื่ออะไร ต้องการจะสื่ออะไรนะคะ
Could erase myself and let go of what I've done.
หากเอ็งมีศรัทธาเพียงพอ บางทีศาสตราวุธอาจจะให้เอ็งหยิบยืมพลังก็เป็นได้ จงจำไว้ออส ปาฏิหาริย์ก่อเกิดจากศรัทธา
สุดท้ายศัตรูที่กล้าแข็งที่สุดก็คือใจของตนเอง
จันทราสีดำ กลุ่มดาวริบหรี เลือนลางชี้ส่องทางข้างหน้า
สองนะคะ การเลือกใช้เสียงประสาน เสียงประสานหรือภาษาอังกฤษก็คือคอร์ดนั่นเองนะคะ คำว่าคอร์ดนั่นเอง ในการเลือกทำนองประสานหรือเสียงประสานนะคะ ในการเลือกใช้คอร์ดเนี่ย ก็ต้องดูที่ความเหมาะสมด้วยนะคะ เพื่อจะส่งเสริมให้เพลงเนี่ยมีความไพเราะมากยิ่งขึ้น แล้วก็สามารถสื่อความหมายได้ดียิ่งขึ้นนะคะ คอร์ดคืออะไร คอร์ดคือการผสมกันของโน้ต ตั้งแต่สามตัวขึ้นไปนะคะ ซึ่งโน้ตแต่ละตัวที่นำมาผสมกันนะก็จะทำให้เกิดเป็นคอร์ดขึ้นมานะคะ ยกตัวอย่างเช่น คอร์ด C นะคะ คอร์ด C อ่าเราก็เริ่มที่ตัว C เป็นตัวที่หนึ่งเลยนะคะ ทีนี้เราลองมาไล่ ตัวโน้ต คอร์ด C จะมีโน้ตตัวอะไรบ้าง ไม่รู้เหมือนกัน แต่ให้นักเรียนจำว่า ในคอร์ดนะคะ จะต้องผสมด้วยตัว เลอาตัวโน้ตสามตัวขึ้นไป ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ คอร์ด major อ่าเขาเรียกว่า major scale หรือ major chord นะคะ จะผสมด้วยตัวโน้ตตำแหน่งที่หนึ่ง บวกสามบวกห้า แล้วอะไรคือหนึ่งคือสามคือห้า อ่ะก็มาดูยกตัวอย่างเช่นคอร์ดที่หนึ่งคอร์ด C เรารู้แล้วว่าจะเขียนคอร์ด C ก็เอา C วางก่อนเลยเป็นตัวที่หนึ่ง C คือโน้ตตัวโดใช่ไหมคะอ่าแล้วก็เรียงไปโดละอะไรโดละเร มีฟาซอนลาทีแล้วก็จบที่ตัวโดเหมือนเดิม อ่ะแล้วก็มาไล่โดเร มี ฟาก็ตัว F ซอนก็ตัว G ลา A ตัว T ตัว B แล้วก็ตัวโดก็ตัวเดิมนะคะ ทีนี้ก็เขียนเลขเรียงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปดหรือว่าหนึ่งนั่นเองนะคะ บอกแล้วว่าในคอร์ดนะคะก็คือตัวโน้ตสามตัวนั่นก็คือตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้า ก่อนที่เราจะได้คอร์ดออกมาเราก็ต้องรู้ตัวเลขก่อนตอนนี้เราได้แล้วตัวที่หนึ่งตัวที่สามตัวที่ห้านั่นก็คือโน้ตตัว C ตัว E แล้วก็ตัว G อ่า สามตัวนี้ สามตัวนี้นะคะ ถ้าสามตัวนี้มาเล่นพร้อมกัน เล่นพร้อมกันได้ยังไงอ่ะ ก็ยกตัวอย่างเช่นการดีดกีตาร์หรือว่าการกดคีย์บอร์ดหรือเปียโนนะคะ ถ้านักเรียนกดโน้ตสามตัวนี้พร้อมกัน มันจะเกิดคอร์ดขึ้นมาหนึ่งคอร์ดที่เรียกว่าคอร์ด C major อ่า นี่นะคะ อันนี้คือตัวอย่างแบบง่ายๆนะ วิธีการสร้างคอร์ดนะคะ ต่อไปบันไดเสียง นี่ไง C major นะคะ อธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ก็คือประกอบด้วยตัวโน้ตตามนี้เลย ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีตัวอะไรบ้าง ตัวที่เขาทำตัวหนาไว้ก็คือหนึ่ง สาม แล้วก็ห้า ใช่ไหมเอ่ย ก็คือโน้ตตัวโด ตัวมี ตัวซอนนะคะ เอาสามตัวนี้มาบรรเลงพร้อมกัน เราจะได้เป็นคอร์ด C major ขึ้นมานะคะ ต่อไปรูปแบบของคอร์ดมีอะไรบ้าง รูปแบบของคอร์ดหลักๆเลยจะมีอยู่สี่รูปแบบก็คือแบบแรกเลยได้ยินบ่อยก็คือ major minor นะคะ สองอันนี้เราจะได้ยินบ่อย major กับ minor ส่วน diminish กับ augmented นะคะ สองตัวนี้ค่อนข้างจะลึกซึ้ง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาอันแรกก่อน คอร์ดเบื้องต้นที่นักเรียนควรจะรู้จักก็คือ major chord กับ minor chord นะคะ major chord ให้นักเรียนจำแค่ว่า อ่า major ชื่อเหมือนอะไร <laughs> ชื่อเหมือนโรงหนังใช่ไหม เวลานักเรียนไปโรงหนังนักเรียนก็จะรู้สึกเป็นไง ดีใจเบิกบานใช่ไหม เวลาเราบรรเลงเพลงที่เป็น major chord ก็จะทำให้มีความรู้สึกมีความสุขนะคะ สนุกสนาน นี่ มีความสว่าง ความสุข ได้ยินแล้วจะรู้สึกมีความสุขนะ major chord นะคะ ส่วน minor ก็คือคิดไปทางตรงกันข้ามเลย ก็คือเสียงที่ให้ความรู้สึกเศร้า รู้สึกหดหู่ เหงา หม่นหมองนะคะ รู้สึกแย่นะคะ ก็เป็นคอร์ดคู่ตรงข้ามกันนะ major กับ minor ต่อไปอย่างที่สามก็คือต้องรู้จักการเลือกใช้เครื่องดนตรีให้เหมาะสมนะคะ ก็คือผู้แต่งเพลงหรือผู้ประพันธ์เนี่ยจะต้องรู้จักลักษณะเสียงของเครื่องดนตรีชนิดต่างๆ ว่าเครื่องดนตรีแต่ละอย่างเนี่ยเมื่อบรรเลงออกมาหรือว่าปฏิบัติออกมาแล้วน่ะเสียงที่เราได้จากเครื่องดนตรีนั้นๆน่ะมันให้อารมณ์หรือให้ความรู้สึกอย่างไรนะคะ จะต้องรู้ว่าเราจะแต่งเพลงในที่มีความสนุกสนานร่าเริง เราจะใช้เครื่องดนตรีประเภทไหนดีนะเป็นต้นใช่ไหมคะ แล้วก็ถ้าจะแต่งเพลงเศร้า เราควรจะใช้เครื่องดนตรี แบบไหนใช้วิธีการแต่งคอร์ดแบบไหนนะคะ เป็นต้นนะคะ อีกทั้งยังต้องรู้จัก ขีดความสามารถแล้วก็เทคนิค ในการเล่นเครื่องดนตรีแต่ละชนิดด้วยนะคะ ผู้ประพันธ์หรือผู้แต่งเพลงนอกจากจะ แต่งเพลงได้แล้วยังต้องเล่นดนตรีได้บ้างนะคะ ต้องเล่นดนตรีได้ด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่าเครื่องดนตรีแต่ละชนิดเนี่ยมันมีความสามารถอะไรบ้าง แล้วก็เล่นพลิกแพลงในรูปแบบไหนได้บ้างนะคะ จะได้ทราบถึงเทคนิคว่าเขียนเพลงแบบนี้ ออกไปแล้วเนี่ยผู้เล่นเนี่ยเขาเล่นได้ไหมใช่ไหมคะ ไม่ใช่เขียนอย่างเดียวเลย พอ ผู้เล่นดนตรีเอาไปเล่นจริงๆเล่นไม่ได้แบบนี้ก็ไม่โอเคนะคะ มาดูตัวอย่างเพลงนะคะ อันนี้ชื่อเพลงเก็บตะวันไม่รู้รู้จักกันไหมนะ ค่อนข้างเก่านะคะ ที่ถ้าไปถามผู้ปกครองน่าจะพอรู้จักนะ เพลงเก็บตะวันนะคะ ของอิทธิพลังกูล ที่ร้องว่าเก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ ประมาณนี้ เพลงเก่าๆหน่อยนะคะ เพลงนี้เอาตั้งแต่ชื่อเพลงเลยเรามาวิเคราะห์กันนะคะ เก็บตะวัน ตะวันก็คืออะไร ตะวันก็คือพระอาทิตย์ใช่ไหมอ่า เก็บตะวันก็คือเอาพระอาทิตย์เก็บไว้อะนั่นแหละ ก็คือต้องการจะเล่าถึงการให้กำลังใจนะคะ โดยให้ไม่ย่อท้อสิ้นหวังนะคะ โดย เปรียบชีวิตของแต่ละคนเนี่ยก็ต้องมีปัญหามีอุปสรรค แต่ว่าสุดท้ายปัญหามันก็จะผ่านพ้นไปเหมือนกับเวลาที่ ท้องฟ้าเนี่ยครึ้มเมฆฝนมีพายุนะคะ แต่สุดท้ายเดี๋ยวไอ้พายุพวกนั้นเนี่ยที่มันโหมกระหน่ำมา มันก็จะหายไปแล้วเดี๋ยวแสงตะวัน ที่ สดใสก็จะกลับมาอีกครั้งนะคะ นี่นะ แค่ดวงอาทิตย์ดวงเดียวมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นพระอาทิตย์ดวงเดียวฝนมา ได้เพลงเลยนะคะ เป็นเพลงเชิงให้กำลังใจเนาะ ต่อไปนะคะ เรามาดูการเลือกใช้องค์ประกอบในการสร้างสรรค์บทเพลงกันบ้างว่า มีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ในการเลือกจังหวะเพื่อที่จะใช้แต่งเพลงหรือสร้างสรรค์บทเพลงเนี่ย ผู้ประพันธ์ก็ควรจะเลือกใช้อัตราจังหวะให้เหมาะสมกับบทเพลง อัตราจังหวะที่นิยมใช้กันมากที่สุดก็คือ สี่ สี่ เพราะว่าเป็นอัตราจังหวะพื้นฐานนะคะ ที่เข้าใจได้ง่าย แล้วก็ที่นิยมรองลงมาก็คือ สาม สี่ สอง สี่ หรือว่า หก แปด สิบสอง แปด มันมีตัวเลขมากมายนะคะ ถ้าต้องการแต่งเพลงป๊อปเพลงธรรมดาทั่วๆไปเข้าใจง่ายก็จะใช้อัตราจังหวะ สี่ สี่ นะคะ อ่ะหลังจากที่เรารู้วัตถุประสงค์และแนวคิดของการเขียนเพลงและเลือกอัตราจังหวะที่เหมาะสมได้แล้ว สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือในเรื่องของความเร็วนะคะของบทเพลง ซึ่งความเร็วเนี่ยจะสำคัญมากเลยในการถ่ายทอดอารมณ์นะคะ ทำให้ ผู้ฟังเนี่ยได้รับรู้ว่าบทเพลงนี้ต้องการจะสื่ออารมณ์ประเภทไหน เช่นการใช้จังหวะเร็วก็จะทำให้เกิดความรู้สึกสนุกสนานนะคะ มีความสุขอยากเต้นนะ ถ้าหากว่าใช้จังหวะที่ช้าก็จะเป็นในทางกลับกันนะคะ ก็คือจะให้ความรู้สึก เศร้าหรือให้ความรู้สึกผ่อนคลายสบายๆนะคะ ต่อไป ข้อสองคือการเรียบเรียงทำนองเพลง หรือภาษาอังกฤษก็คือการ arrange นะคะ ทำนองเพลงคือสิ่งที่ ใช้คำว่าอะไร โดดเด่นที่สุดในเพลง เช่น บางทีเรานึกถึงเพลงเพลงหนึ่งแต่เรานึกเนื้อเพลงไม่ออกอะ แต่เราสามารถทำทำนองออกมาได้แบบ <laughs> แล้วเพื่อนรู้เรื่องด้วยว่าเราร้องเพลงอะไร <laughs> อาจจะสื่อเพลงอะไร สิ่งที่นักเรียนทำออกมาโดยที่ไม่มีเนื้อเพลงนั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าทำนองเพลงนะคะ ก็คือผู้ฟังเนี่ยจะจำเพลงแต่ละเพลงได้จากทำนองของเพลง ซึ่งถือเป็นเอกลักษณ์ของบทเพลงเลยนะ ทำนองนี่นะ ดังนั้นในการคิดทำนองเพลงก็จะขึ้นอยู่กับความสร้างสรรค์ขึ้นอยู่กับไอเดียของผู้ประพันธ์ว่าต้องการจะให้เพลงเนี่ยมีทำนองออกมาเป็นอย่างไร แล้วก็เนื้อร้องเนี่ยเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ทำนองเพลงที่ไพเราะก็คือทำนองเพลงที่ฟังแล้วให้ความรู้สึกว่ามัน มัน smooth มันกลมกลืนไปกับส่วนประกอบต่างๆของเพลง แล้วก็ช่วยเสริมส่งเสริมอารมณ์ของเพลงให้มันเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับเพลง ที่มีเนื้อร้องนะคะ เนื้อร้องก็จะต้องเข้าใจได้ง่ายนะคะสำหรับเนื้อร้องเนี่ยเมื่อออกเสียงร้องแล้วก็ควรฟังให้เป็นธรรมชาติก็คือมีความสัมผัสกันของเนื้อเพลง หรือใช้การเล่นคำหรือว่าการคิดคำใหม่ที่ทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความจำได้ แม่นขึ้น อุ๊ยคำนี้ร้องแล้วมันติดหูอ่ะแบบประมาณนี้ใช่ไหมคะ อ่ะถ้าเป็นเพลงร้องนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้ประพันธ์ควรคำนึงถึงก็คือ ช่วงเสียงของผู้ร้องอ่าก็คือผู้ประพันธ์เนี่ยไม่ควรใช้เสียงที่มันสูงปี๊ดเกินไปหรือว่าต่ำมากจนเกินไปจนทำให้นักร้องเนี่ยร้องได้ยากออกเสียงได้ยากนะคะ ก็ควรจะเลือกใช้ช่วงเสียงที่มันเหมาะสมกับผู้ร้องนั่นเอง ทำให้ เพลงที่เราแต่งเนี่ยมีเสน่ห์ไพเราะและมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ ซึ่งถ้าผู้ประพันธ์เนี่ยถ้าเราเนี่ยรู้แล้วเราต้องการจะแต่งเพลงให้ใครร้อง เราก็จะต้องรู้ว่าคนที่จะมาร้องเพลงที่เราแต่งเนี่ยเขามีความสามารถในการร้องยังไง แล้วก็จุดบอดของเขา ข้อด้อยของเขาคืออะไรนะคะ ก็พยายามอย่าไปเขียนให้มันโดนข้อด้อยเขาเยอะ เขาจะได้ร้องได้ดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ของเพลงมากขึ้น นะ เพราะฉะนั้นการจะเป็นผู้ประพันธ์เพลงได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ก็คือต้องรู้ทั้งเทคนิค การปฏิบัติดนตรีต้องรู้จัก องค์ประกอบของดนตรีต่างๆ แล้วก็ อีกทั้งยังต้องรู้จัก ผู้ร้องนะคะ แล้วก็ความสามารถอะไรต่างๆ รู้รอบเลยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาสรุปสาระสำคัญจาก เริ่มจากครั้งที่แล้วก่อนเลยนะคะ เรื่องอัตราจังหวะนะ ก็คือ อัตราจังหวะก็มีอะไรบ้างนะ สอง สี่ กับ สี่ สี่ อ่ะถ้าเราต้องการจะแต่งเพลงส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้ อ่า สี่ สี่ นะคะ เป็น popular นะ อัตราจังหวะเป็นตัวกำหนดจังหวะในหนึ่งห้องเพลงทำให้เราทราบว่าในบทเพลงเนี่ยมีอัตราจังหวะอย่างไร เวลาเราฟังเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยเรา สามารถบอกได้เลยว่าเพลงนี้อัตราจังหวะ สี่ สี่ หนึ่งห้องมีสี่จังหวะ มันรู้เองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ ต่อไปเรื่องการประพันธ์เพลงนะคะ ก็คือ ผู้ประพันธ์เพลงเนี่ยจะต้องรู้จักเลือกใช้องค์ประกอบของดนตรีให้เหมาะสม กับอารมณ์ของเพลง กับประเภทของเพลง เพื่อที่จะถ่ายทอดบทเพลงออกมา ได้อย่างสมบูรณ์ให้ผู้ฟังได้รับรู้แล้วก็ได้เข้าใจสิ่งที่ผู้ประพันธ์ต้องการจะสื่อออกมาจากเพลงนะคะ ต่อไปการเลือกใช้องค์ประกอบในการสร้างสรรค์บทเพลง ก็คือต้องเลือกจังหวะและทำนองในการสร้างสรรค์บทเพลง ที่จะทำให้บทเพลงเนี่ยมีความสมบูรณ์ไพเราะน่าฟัง แล้วก็ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจบทเพลงแล้วก็อารมณ์ของบทเพลงได้มากขึ้นนะคะ นั่นเอง ก็จบไปนะคะสำหรับเรื่องหลักการประพันธ์เพลงนะ วันนี้ก็ ไว้แค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันอีกนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเรา มาพบกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ